แน่นอนครับเฮียจัดให้เต็มอยู่แล้ว
โอ้โห
นะงานนี้มันเขาเรียกว่าเป็นงาน
ครับผม
Viva La Vespa
ครับผม
นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมของเวสป้าเองเนาะของเวสป้าเพชรบุรีเนี่ยเฮียจัดบ่อยอยู่ละปีนึงเฮียจัดหลายรอบเลย
ครับผม บ่อยอยู่แล้ว ครับผม
แต่ครั้งเนี้ยก็ต้องบอกว่าพิเศษแหละเนาะเพราะว่ามันครบรอบ
ครับผม
77 ปีของเวสป้าที่ก่อตั้งมานะ
เดี๋ยวอีกที่หนึ่งเนี่ยสถานที่จัดงานจริงๆคืออยู่ที่สยามเวเนเซียชะอำนะ
ใช่
ผมยังไม่ได้ไปตรงนั้นเดี๋ยวให้เฮียเนี่ยกระซิบหน่อยว่าเป็นไงครับตรงจุดนั้น
Viva la Vespa Viva la Vespa
มองเธอมาแสนนาน ฉันไม่กล้า ต้องคอยหลบตาเธอเสมอกลัวสักวันหนึ่งถ้าเธอ ลอยไปผ่านไปเห็นความจริงที่ผ่านมาย้ำเตือนให้ฉันจำไว้
Saturday morning, it sounds like spring. The birds are chirping and soon we will have wings. We shake off the dust and go for a ride. We loosen some rust and rise from the night. 'Cause if you need some time to chill, I've got exactly what you need.
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมก็โอ้จุดรวมตัวที่แรกนี่จัดยิ่งใหญ่เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวภายในงานยิ่งใหญ่กว่านี้อีกไหมครับ
แน่นอนครับเฮียจัดให้เต็มอยู่แล้วนะงานนี้มันเขาเรียกว่าเป็นงาน
โอ้โห ครับผม
Viva La Vespa
ครับผม
นะฮะก็คือรวมตัวเวสป้าทั่วประเทศวันนี้มีทั้งหมด
ครับ
13 เวทีครับน้อง
โอ้13 เวที
13 เวทีชะอำเราก็เป็นหนึ่งในเวทีหนึ่ง
วันนี้เรา วัยรุ่นบ้านแพ้วเราเลือกมาที่เวทีชะอำ
ฮะ
ใกล้บ้านเราเมืองพี่เมืองน้องกับเพชรบุรี
ใช่ไหม นะ
ครับผมเดี๋ยวผมให้เฮียเนี่ยฝากถึง
ครับผม
FC วัยรุ่นบ้านแพ้วหน่อยว่า ปีนี้เราจัดแล้วแล้วมีปีต่อไปอีกไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมของเวสป้าเองเนาะของเวสป้าเพชรบุรีเนี่ยเฮียจัดบ่อยอยู่ละปีนึงเฮียจัดหลายรอบเลย
ครับผม บ่อยอยู่แล้ว ครับผม
แต่ครั้งเนี้ยก็ต้องบอกว่าพิเศษแหละเนาะเพราะว่ามันครบรอบ
ครับผม
77 ปีของเวสป้าที่ก่อตั้งมา
โอ้สร้างความยิ่งใหญ่เลย
เนาะ ใช่แล้วก็ครบรอบ
ครับผม
12 ปีของ Vespa Thailand ด้วย
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานเนี้ยยิ่งใหญ่แน่นอนนะเป้าหมายเราเนี่ยคือรวมเวสป้าทั่วประเทศเนี่ยทุกเวทีให้ได้
โอ้
มากกว่า10,000 คันนะฮะเพราะฉะนั้นงานวันนี้สุดยอดแน่นอนครับ
ยอดทุกคน เดี๋ยวอีกที่นึงเนี่ยสถานที่จัดงานจริงๆคืออยู่ที่สยามเวเนเซียชะอำนะ
นะ ใช่
ผมยังไม่ได้ไปตรงนั้นเดี๋ยวให้เฮียเนี่ยกระซิบหน่อยว่าเป็นไงครับตรงจุดนั้น
จุดนั้นนะฮะกิจกรรมเยอะแน่นอนเลยนะฮะเรามีดนตรีมีตลาดเขาเรียก
ครับผม
flea market
ครับ
นะ flea market ก็คือตลาดนัดชิคๆนะมีของกินนะฮะมีอาหารเลี้ยงลูกค้าทุกท่าน
ครับ ครับ
นะครับ แล้วแน่นอนครับ วงไฮไลท์คือวงพอสของเราในค่ำคืนนี้
โอ้เต็มวงนะครับ
นะ เต็มวงครับผมเต็มวงแน่นอน
โอ้โหอลังการสุดยอดทุกคนบอกแล้วงานเวสป้าเนี่ยไม่มาถือว่าพลาดเพราะฉะนั้นต้องรีบไปซื้อเวสป้าที่
นะฮะ ครับ เวสป้าเพชรบุรีครับกัสโตโมโตริโนนะครับผม
ก็ติดตามข่าวสารของในเพลงจังหวัดเพชรบุรีและใกล้เคียงได้ที่เฮียเขาจัดกิจกรรมครับ
ครับ
ที่แฟนเพจเลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับทุกคนยังไงเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมภายในงานกันครับไป ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็น wristband ตัวนี้ ตัวนี้มีสิทธิพิเศษไงครับพี่มีเลขด้วย
อันนี้เลข3ตัวค่ะ จะมีลุ้นรับรางวัลบนเวทีใหญ่ที่เวเนเซียค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ แล้วก็อันเนี้ยค่ะ ลูกค้าจะได้เป็นคูปองค่ะ คนละ1ชุด คนขี่1ชุด แล้วก็ผู้ติดตาม1ชุดค่ะ
ไม่คู่เลย
ใช่ ใช่จะมีทั้งหมด
พิเศษมากทุกคนวันนี้ รางวัลใหญ่คืออะไรพี่
จะมีทั้ง รางวัลไหนจะเป็นพวกอะไรใช่ไหมคะ
อ๋ออะไร
ใช่ แล้วก็เป็นของแถมจากเวสป้าได้เลย
อันนี้คือรางวัลใหญ่แล้วใช่ไหมครับ
ยัง
ยัง
ต้องลุ้นค่ะ
โอเคครับ โอเคครับผม
ได้แล้วก็ คูปองอะค่ะ จะมีทั้งหมด6ใบนะคะใช้ที่คาเฟ่ปันรักได้เลย
ครับ
มีน้ำ1แก้ว แล้วก็เค้ก1ชิ้นค่ะ แล้วก็อีก4ใบอะค่ะ จะใช้ในงานเวเนเซียได้เลยค่ะ
โอเคครับ
ใช่
ก็นี่ครับทุกคนเรารับคูปองมาแล้วเดี๋ยวเราไปดื่มกาแฟที่ปาราคาเฟ่ก่อนโอเคครับขอบคุณครับ
In the morning, it sounds like spring. The birds are chirping, and somewhere we have wings. We shake off the dust and go for a ride. We loosen some rust and rise from the night. 'Cause if you need some time to chill, I've got exactly what you need. The purring genie of your desires. As the black seed and little ties. Jump on my Vespa,
Jump on my Vespa,
follow the rising, chasing the clouds like in a western.
like in a western.
Two bandits on the run. Jump on my Vespa,
Jump on my Vespa.
everything's still looking for me. Goodbye to pressure.
Goodbye to pressure.
Just riding in the sun.
In the sun.
Buildings and trees flowing beside, they look like canvases painted in bright light. We're gonna ride for summer and spring. We'll be rebel angels, and this star will be our wings. 'Cause if you need some
แล้วตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่บรรยากาศภายในงานนะครับที่สยามเวเนเซียชะอำครับดูดิครับพี่น้องเวสป้าเนี่ยมาร่วมงานกันเยอะแยะมากมายเลยครับหลากหลายร้อยคันครับแล้วก็ ค่ำคืนนี้นะคะทุกคนพบกับวงพอเต็มวงนะเป็นแบบสไตล์เพลงแบบชิลๆสบายๆเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศในงานกันครับ ทุกคนบรรยากาศภายในงานนะครับ วันนี้ก็มีบูธ OKD นะฮะมาร่วมในงานนี้ด้วยครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
OKD Thailand ครับ วันนี้มีอะไรมาโชว์ในงานบ้างครับ
ครับ วันนี้เป็นงานเวสป้านะครับ งานวิวาล่า OKD เอาโช้คมาทุกรุ่นเลยครับ มี Piggyback 215 245 แล้วก็ Super Low ครับผมทางนี้จะเป็นโช้คหลังครับ โช้คหลังมีSprint GTS LX มีหมดครับ
เขากล่าวว่าวันนี้ OKD นะครับยกบูธมา โชว์สินค้าภายในงาน ถ้าดูคลิปนี้แล้ว ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ไหนพี่
ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ OKD Thailand เลยครับ แล้วก็ตอนนี้ OKD Thailand มี Shopee Lazada หรือจะติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศครับ
ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมแปะลิงก์ Shopee Lazada ของ OKD ไว้ในใต้คลิปนี้นะ ถ้าใครสนใจทักไปที่เพจก็ได้เนาะเดี๋ยวผมแปะไว้ให้หมดเลย
เพจก็ได้ครับและตอนนี้นะครับ OKD ก็มีนอกจากโช้คนะครับ ยังมีการสะบัด แล้วก็มีสปริงหน้า ลูกค้าสามารถเข้ามาติดต่อที่โรงงานได้เลยครับ โรงงานอยู่เทียนทะเลซอย 26 ครับ อยู่เขตบางขุนเทียน
ก็ ฝากด้วยนะครับ OKD Thailand อุดหนุนสินค้าคนไทยครับครับแล้วก็บูธถัดมานะทุกคนก็จะเป็นในส่วนของเวสป้าเพชรบุรีนะฮะ ครับผม อันนี้คือว่าถ้าสนใจนี่สั่งซื้อ
ได้ค่ะช่องทางออนไลน์นะคะ แล้วก็ใช่ค่ะ
นะฮะสำหรับของพรีเมียมของชาวเวสป้านะทุกคนถ้าสนใจเนี่ยก็ทักแชทเวสป้าได้เลยนะฮะผมก็มีทั้งหมวกมีทั้งเสื้อ โอ้หลายๆอย่างเลยทุกคนนี่ด้วย
กระเป๋าผ้าค่ะ
ผ้านะทุกคนนี่ครับ เป็นที่ระลึกสวยๆเลยนะก็ฝากของบูธของเวสป้าด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจรถเวสป้าเนี่ยติดต่อที่ไหนพี่ถ้าสนใจ
ติดต่อผมได้เลยครับตอนนี้ <laughs> ผมพร้อมขายอยู่แล้ว
ให้ฝากร้านหน่อยครับฝากร้านหน่อยฮะ
ก็ตอนนี้ที่เพชรบุรีมี2สาขานะครับ ก็ต้องมีอีกที่ เขาย้อยกำลังจะเสร็จแล้วครับผม
ถ้าลูกค้าดูคลิปนี้แล้วสนใจซื้อเวสป้ากับเซลล์นะครับ
เซลนายครับผมเจอกันนะครับ
ทักไปที่ไหนพี่
ที่เพจของเพชรบุรีได้ไม่ไปเพชรบุรีได้เลย
เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ฝากไปอุดหนุนเซลล์นายหน่อยตอนนี้กำลังร้อนนะพี่
ร้อนมากครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับฝากด้วยครับนี่ครับมีหลากหลายสีเลยของเวสป้าเนี่ยแล้วแต่ชอบนะต้องบอกว่าสไตล์สีเขาเยอะมากนี่สีนี้ไม่ได้นะสีนี้เขาไม่ได้ขายนะนี่ฮะอันนี้เป็นสาวๆจากเวสป้านะทุกคนนี่
ถ้าซื้อวันนี้ก็เจอสาวๆได้เลย
ถ้า ซื้อรถวันนี้แถมไหมฮะ
รถวันนี้แถมไปเลยค่ะ แถมพิตตี้ไปเลย3 คน
ต้องเปิดวาร์ปไหมมางานนี้
ไปวับคนนู้นก่อนสาว
ทำไม
สลับแล้ว
อ๋อเปิดวาร์ปคนนี้ก่อนเขาบอกจะหลับแล้วแล้วไป ฝากไอจีนะฮะ
อ๋อ มาสมา39ค่ะ
โอเค ต้องครบทุกคนต้องครบทุกคนอ่ะ
ลักษณานะคะ แนนลักษณาไอจี
เดี๋ยวหนุ่มๆนี่เข้าไปเยอะ เยอะมากใช่
สีม่วง 36 ค่ะ SEEMUNANG ค่ะ แล้วก็ 36
โอเคครับ
add เลย add เลย
ตามไปจ้างงานมอเตอร์โชว์ต่อนะ ไม่ได้ตามไปจีบนะทุกคนฝากด้วยครับกับน้องๆเหล่าคิตตี้ของเวสป้าในวันนี้นะฮะ
ส่งต่อให้วงส่งมังกี้
Keep me on, don't attention, baby. I got time to left side about yourself. You wonderful fool, it's all you sexy lady. When you walk away around, you do want someone else.
เดี๋ยวพี่สะบัดผมเลย แล้วหัวพิธีกรไปแล้วค่ะ ไปเฮ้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 พี่ขา ไหว้แล้วค่ะเต้นหน่อย โยก
Let's go.
สวัสดีเวสเปตี้ทุกท่านครับ โอ้โห นะโอ้โห ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะ วันนี้เนี่ยเป็นการรวมพลพูดง่ายๆว่าแทบจะครั้งแรกของภาคนี้เลยนะฮะ เป็นการรวมพลเวสป้าภาคตะวันตก นะมาตั้งแต่นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม เพชรบุรี หัวหินไปยันประจวบเลยนะฮะ Viva la Vespa Viva la Vespa
เวสป้าจงเจริญ
Viva la Vespa
เวสป้าจงเจริญ
เย้ขอบคุณทุกท่านมากครับ เดี๋ยวพบคอบันเทิงต่อไปครับ ขอบคุณครับ
มองมองเธอมาแสนนาน ฉันไม่กล้า ต้องคอยหลบตาเธอเสมอกลัวสักวันหนึ่งถ้าเธอ รู้ว่าฉัน ปิดบังความจริงอะไรเอาไว้ ความลับที่ฉันซ่อนไว้ไม่เคยบอกใคร ที่อดใจไม่ไหว ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไร ยิ่งอยากจะเผยใจเมื่อสองสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินจะเก็บซ่อนความรักเอาไว้ แล้วความลับนี้จะครองเธอ มีฉันอยู่บ้างไหม โปรดบอกความในใจ ให้ฉันรู้ทีนะเธอ มันจะเลยผ่านรักของมัน เราไม่เคยห่างเคียงคู่ชิดใกล้ทุกเวลา ยอมทิ้งความฝันยอมทุกๆอย่างให้กันและกัน เพียงได้เคียงข้างเพียงได้ร่วมทางโอ้ รักนิรันดร์ ฟ้าลอยไป ผ่านไปเห็นความจริงที่ผ่านมายังเตือนให้ฉันจำไว้ ทุกเวลา